ในหนึ่งโครินธ์บทที่ห้ามีเรื่องได้ยินมากับหูว่าในพวกท่านมีการผิดประเวณีและแม้ในพวกต่างชาติก็ไม่มีการผิดประเวณีเช่นนี้คือคนหนึ่งได้เอาภรรยาของบิดามาเป็นเมียและพวกท่านยังหยิ่งผยองท่านควรจะโศกเศร้าและให้คนที่ทำเช่นนี้ถูกขับออกไปจากพวกท่านไม่ใช่หรือแม้ตัวข้าพเจ้าไม่ได้อยู่กับพวกท่านแต่ใจของข้าพเจ้าก็อยู่และเสมือนว่าข้าพเจ้าอยู่ด้วยข้าพเจ้าได้ตัดสินลงโทษคนที่ทำผิดเช่นนี้ในพระนามของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเมื่อท่านทั้งหลายประชุมกันและใจของข้าพเจ้าร่วมอยู่ด้วยพร้อมทั้งฤทธานุภาพของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราพวกท่านจงมอบคนเช่นนี้ให้ซาตานทำลายเนื้อหนังเพื่อจิตวิญญาณของเขาจะได้รับความรอดในวันขององค์พระผู้เป็นเจ้าการที่พวกท่านโอ้อวดนั้นไม่ใช่สิ่งดีเลยท่านรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าเชื้อขนมเพียงนิดเดียวย่อมทำให้แป้งดิบฟูขึ้นทั้งก้อนจงชำระเชื้อเก่าเสียเพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นแป้งดิบก้อนใหม่ ดังเช่นที่ท่านเป็นพวกไร้เชื้อ เพราะพระคริสต์ผู้ทรงเป็นปัสกาของเราถูกถวายบูชาแล้วเพราะฉะนั้นให้เราถือปัสกานั้นไม่ใช่ด้วยเชื้อเก่าซึ่งเป็นเชื้อของความชั่วและความเลวแต่ด้วยขนมปังที่ไม่มีเชื้อคือความจริงใจและสัจจะ ข้าพเจ้าเขียนจดหมายบอกพวกท่านแล้วว่าอย่าคบพวกที่ล่วงประเวณีแต่ไม่ใช่ห้ามคบทุกคนในโลกนี้ที่เป็นคนล่วงประเวณีคนโลภคนฉ้อโกงหรือคนไหว้รูปเคารพถ้าห้ามอย่างนั้นพวกท่านก็ต้องออกไปจากโลกนี้แต่บัดนี้ข้าพเจ้ากำลังเขียนบอกพวกท่านว่าจงอย่าคบคนที่ได้ชื่อว่าเป็นพี่น้องแล้วแต่ยังล่วงประเวณีโลภไหว้รูปเคารพชอบกล่าวร้ายเป็นคนขี้เมาและเป็นคนฉ้อโกงแม้จะกินด้วยก็อย่าเลยไม่ใช่หน้าที่ของข้าพเจ้าที่จะไปพิพากษาคนภายนอกแต่ท่านจะต้องพิพากษาคนภายในคณะไม่ใช่หรือส่วนคนภายนอกนั้นส่วนคนภายนอกนั้นพระเจ้าจะทรงพิพากษาจงกำจัดคนชั่วออกจากพวกท่านเสียเถิดนี่เป็นพระคำของพระเจ้าที่ทำให้เรามีหลักของข่าวประเสริฐมีหลักของความรอดมีหลักของการดำเนินชีวิตที่จะต้องมีจุดยืนที่จะต้องมีตัวเลือกที่จะต้องมีการตัดสินใจอย่างที่กล่าวแล้วว่าโลกนี้เราไม่ได้ดำเนินชีวิตแบบตามใจของเราแต่โลกนี้ทุกการดำเนินชีวิตทุกยุคทุกสมัยเกี่ยวข้องกับมนุษย์กับพระเจ้าที่จะต้องมีผลออกมาในการดำเนินชีวิตและมีผลออกมาในการพิพากษาและตลอดเวลาของคนทุกคนทุกวันทุกเวลาทุกยุคทุกสมัยเกี่ยวข้องระหว่างเราจะดำเนินชีวิตอยู่ฝ่ายพระเจ้าหรืออยู่ฝ่ายมารอยู่ฝ่ายความดีหรืออยู่ฝ่ายความชั่วเราจะประพฤติในการมีจุดยืนมีหลักเพื่อความถูกต้องเพื่อความรอดปลอดภัยของเรา หรือเราจะดำเนินชีวิตโดยการปล่อยปละละเลย นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเผชิญคริสตจักรทุกยุคทุกสมัยเผชิญคนเชื่อคนไม่เชื่อทุกอย่างเราต้องเผชิญกับสิ่งเหล่านี้แต่เนื่องจากข่าวประเสริฐของพระเจ้านั้นพระเยซูได้ทรงสละพระองค์จากสวรรค์มาบังเกิดรับสภาพเป็นมนุษย์เพื่อที่จะไถ่เราทั้งหลายออกจากการเป็นทาสออกจากความพินาศมาสู่ความชอบธรรมดังนั้นข่าวประเสริฐของพระเจ้าหรือการที่เราได้เชื่อในพระองค์นั้นจึงเป็นเรื่องที่สำคัญอันดับแรกของชีวิตสำคัญที่สุดเพราะเราจะต้องเกี่ยวข้องกับพระองค์เราต้องเกี่ยวข้องกับพระองค์และพระองค์คือตัวชี้วัดว่าถ้าเราพึ่งพระองค์เราก็จะสามารถดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้าที่พระองค์ทรงสร้างมนุษย์สร้างเราทุกคนให้ดำเนินชีวิตสัมพันธ์สนิทกับพระองค์เป็นของพระองค์พึ่งพาพระองค์รับพระพรรับประโยชน์รับการปกป้องคุ้มครองพระสัญญาความรอดปลอดภัยโดยการที่เราทั้งหลายได้เชื่อและวางใจในพระองค์เพราะเราจะต้องเผชิญทั้งผู้เชื่อผู้ไม่เชื่อต้องเผชิญเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆท่ามกลางคนไม่เชื่อท่ามกลางสิ่งดีสิ่งร้ายเผชิญกับพระเจ้าเผชิญกับมารถ้าเราอยู่ฝ่ายพระเจ้าถ้าเรายำเกรงพระองค์เราจะมีตัวชี้วัดหรือผลที่ออกมาจากการดำเนินชีวิตของเราว่า เราดำเนินชีวิตเป็นหลักหรือไม่มีหลักมีภูมิคุ้มกันหรือไม่มีภูมิคุ้มกันไปตามกระแสของโลกตามสังคมตามเหตุการณ์สถานการณ์หรือเรามีจุดยืนเรามีหลักที่พระเจ้าทรงเสริมกำลังเรามันเกิดจากต้นตอตรงนี้ว่าถ้าเราดำเนินชีวิตกับพระองค์ติดสนิทกับพระองค์ยำเกรงพระองค์ให้ความสำคัญกับเคารพยำเกรงต่อพระองค์พระเยซูทรงสอนอธิษฐานในมัทธิวบทที่หกแต่ข้อที่เก้าเป็นต้นไปว่าขอให้พระนามของพระเจ้าเป็นที่เคารพยำเกรง บัญญัติกฎบัญญัติที่พระเจ้าให้กับชนชาติที่จะต้องถูกไถ่และได้รับสิทธิพิเศษก็คืออิสราเอลและคนทุกคนที่จะกลับมาหาพระเจ้าบัญญัติสิบประการในอพยพบทที่ยี่สิบเริ่มต้นด้วยการเคารพยำเกรงอย่ามีพระเจ้าอื่นใดสิ่งแรกในชีวิตของมนุษย์คือ เราถูกสร้างมาจากพระองค์เพื่อเราจะเป็นเหมือนพระองค์คนที่เพาะพันธุ์เลี้ยงไม่จะเป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารไม่ว่าจะเป็นฟาร์มปศุสัตว์ท่านจะเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาให้ความสำคัญเพราะมันจะเป็นสายเลือดเป็นพันธุ์จากต้นตอพระเจ้าทรงเป็นผู้สร้างเราและเราถูกสร้างให้เป็นเหมือนพระองค์ถ้าการขยายพันธุ์ออกมาเป็นผลที่ผิดไปจากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาเรียกว่ากลายพันธุ์มนุษย์ถูกสร้างให้เป็นเหมือนพระเจ้าถ้าเราดำเนินชีวิตเหมือนมารเรากลายพันธุ์พระเจ้าให้เรามีชัยชนะมีศักดิ์ศรีและมีความชอบธรรมนี่คือศักดิ์ศรีของเรานี่คือการทุ่มเททุกอย่างสละทุกอย่างของพระเจ้าเพื่อเราที่เป็นคนที่ล้มเหลวคนที่หลงหายคนที่บาปคนที่ไม่มีสิทธิ์คนที่จะต้องพินาศเพื่อเราจะได้สิทธิ์นี้กลับมาคืนพระเยซูทุ่มเททั้งหมดพระคัมภีร์จึงบอกว่ามองพระเยซูที่อยู่บนกางเขนว่านั่นคือการดื้อดึงการไม่เชื่อฟังของเรา ดังนั้นวันนี้เราทั้งหลายได้รับพระคุณซ้อนพระคุณที่พระเยซูได้ทรงประทานทำแทนเราทำเพื่อเรา และเสริมกำลังเราในการที่จะประพฤติในสิ่งที่มีชัยชนะเราจึงจะต้องรักษาชีวิตของเราเพราะนั้นถ้าเราได้ชื่อว่าเป็นคริสเตียนเหมือนเหตุการณ์ที่พระคัมภีร์บันทึกไว้เพื่อเตือนเราในยุคนี้เหมือนคริสตจักรที่เมืองโครินธ์บอกว่ามีเรื่องที่ได้ยินกลับมากับหูว่าในพวกท่านมีการผิดประเวณีและแม้ในพวกต่างชาติก็ไม่มีพูดง่ายๆว่าขนาดคนชั่วเขายังไม่ทำกันคนบาปหรือคนไม่มีพระเจ้าเขายังไม่ทำกัน โดยการที่ลูกไปเอาเมียของพ่อมาเป็นเมียตัวเอง ก็เรียกว่าล่วงประเวณีกับแม่ไม่ว่าจะเป็นแม่เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นแม่จริง ทุกวันนี้มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกและเมื่อเราฟังหรือได้ยินเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่โอ้โหมันชั่วร้ายแต่ปรากฏว่ามันเกิดขึ้นในคนที่ชื่อว่าได้เป็นเรียกตัวเองว่าเป็นคริสเตียนมันเป็นเรื่องที่ตกต่ำในเรื่องศีลธรรม มันเป็นเรื่องที่การไถ่หรือการช่วยให้รอดของพระเยซูเนี่ย เราไม่ได้รับประโยชน์เลยมารซาตานก็ยังเยาะเย้ยและคนที่ประพฤติเช่นนั้นก็ยังอยู่ เหมือนพระคัมภีร์ได้เตือนเราในโรมบทที่สิบหกให้เราเชี่ยวชาญในการดีและทึ่มในการชั่วไม่ช้าพระเจ้าแห่งสันติสุขจะปราบซาตานให้ยับเยินอยู่ใต้เท้าของเราการทำบาปทำให้เรายับเยินอยู่ใต้ตีนของมารแต่การเชื่อฟังพระเจ้าทำให้มารซาตานยับเยินอยู่ใต้เท้าของเรา นี่เป็นเรื่องจริงจังนี่เป็นเรื่องใหญ่นี่เป็นเรื่องสิ่งที่โลกและการประพฤติของโลกที่มีอยู่ที่กำลังล่วงไปที่กำลังเข้าสู่ความพินาศความหายนะ แต่พระเจ้าให้การไถ่ของพระองค์เพื่อช่วยกู้เราทั้งหลายออกจากความพินาศเหล่านั้น ขอพระเจ้าช่วยเราในเรื่องนี้เพราะนั้นมันไม่ควรจะเกิดขึ้นในท่ามกลางคนที่ได้ชื่อว่าเป็นคริสเตียนในเรื่องของการล่วงประเวณีการผิดประเวณีเช่นนี้คือคนหนึ่งได้เอาภรรยาของบิดามาเป็นเมียและพวกท่านยังหยิ่งผยองคริสตจักรก็ยังไม่สะทกสะท้านหรือยังไม่ได้เห็นว่าเป็นเรื่องเลวร้ายผู้คนเหล่านั้นก็ยังดำเนินชีวิตเข้านอกออกในปกติทั่วไปพวกท่านยังหยิ่งผยองท่านควรจะโศกเศร้าและให้คนที่ทำเช่นนั้นถูกขับออกไปจากพวกท่านมิใช่หรือแม้ตัวข้าพเจ้าไม่ได้อยู่กับพวกท่านแต่ใจของข้าพเจ้าก็อยู่และเสมือนว่าข้าพเจ้าอยู่ด้วย ข้าพเจ้าได้ตัดสินลงโทษคนที่ทำผิดเช่นนี้ในพระนามของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เมื่อท่านทั้งหลายประชุมกันและใจของข้าพเจ้าร่วมอยู่ด้วยพร้อมทั้งฤทธานุภาพของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราคำว่าฤทธานุภาพขององค์ผู้เป็นเจ้าของเรากำลังกล่าวถึงพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่กับผู้เชื่อทั้งในชีวิตของอัครทูตเปาโลทั้งในทุกคนที่เชื่อพระเจ้าที่เรียกตัวเองว่าเป็นคริสเตียนในคริสตจักรโครินธ์เช่นเดียวกันว่าทุกวันนี้บรรดาผู้นำฝ่ายวิญญาณบรรดาผู้ที่เชื่อในพระเจ้าบรรดาผู้ที่กลับใจเราดำเนินชีวิตด้วยคุณธรรมของพระเจ้าและฤทธานุภาพคือพระวิญญาณของพระเจ้าก็อยู่กับเรา อยู่กับคริสตจักรอยู่กับผู้เชื่อ พวกท่านจงมอบคนเช่นนี้ให้ซาตานทำลายเนื้อหนัง เพื่อจิตวิญญาณของเขาจะได้รับความรอดในวันขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระคัมภีร์ในอีกตอนหนึ่งบอกว่าให้เราอธิษฐานเพื่อคนที่ทำบาปที่ไม่นำไปสู่ความตายไม่ควรอธิษฐานเพื่อความบาปที่นำไปสู่ความตาย อะไรคือบาปที่นำไปสู่ความตายและบาปที่ไม่นำไปสู่ความตายบาปทุกอย่างที่ไม่กลับใจนำไปสู่ความตายบาปทุกอย่างที่กลับใจไม่นำไปสู่ความตายการโกหกปากร้ายต่างๆที่เหมือนพระคัมภีร์ได้พูดถึงในตอนนี้คนทั้งหลายที่ล่วงประเวณีโลภไหว้รูปเคารพชอบกล่าวร้ายเป็นคนขี้เมาและเป็นคนฉ้อโกงถ้าไม่กลับใจนำไปสู่ความตายถ้ากลับใจรอดไม่นำไปสู่ความตายเพราะฉะนั้นเราจะต้องกลับใจให้ได้และคริสตจักรให้โอกาสเพื่อเราจะกลับใจ แต่ไม่ใช่ยอมรับให้โอกาสเพื่อจะกลับใจแต่ไม่ใช่ยอมรับหรือเห็นด้วยบางคนเข้ามาในคริสตจักรผู้ชายหลายคนก็มองหาว่าใครสวยๆงามๆทั้งที่ตนเองก็มีภรรยาอยู่แล้วมันเป็นความชั่วร้ายผู้หญิงก็เหมือนกันไม่ใช่เฉพาะผู้ชายมองหาผู้ชายมองหาเรื่องความบาปความชั่วหรือบางคนมาในคริสตจักรก็มองว่าจะโกงใครได้จะเอาเปรียบใครได้มันเป็นความชั่วร้ายที่เกิดขึ้น ถ้าเราจะได้ชื่อว่าเป็นคริสเตียนคำว่าเป็นคริสเตียนคือพระเจ้าอยู่กับเรา และเราดำเนินชีวิตโดยพึ่งพาพระองค์ เราต้องประกาศกับทุกคนที่เป็นคนบาปให้กลับใจแต่คนที่ได้ชื่อว่าเป็นคริสเตียนคือคนที่พึ่งพระเจ้าเพื่อจะดำเนินชีวิตให้เป็นที่พอพระทัยพระเจ้ากลับใจจากความบาปผิดของเราและสิ่งเหล่านี้พระเจ้าทรงเห็นพระคัมภีร์จึงพูดหนักสำหรับคนที่เป็นคริสเตียนและยังไม่กลับใจก็คือ มอบคนเช่นนี้ให้ซาตานทำลายเนื้อหนัง ด้วยเหตุนี้คนที่เชื่อพระเจ้าแล้วยังไม่เลิกทำบาปยังกินเหล้าอยู่ก็ให้ตับแข็งไปเลยอะไรประมาณนี้โรคภัยไข้เจ็บมันก็จะเกิดขึ้นแต่เราไม่ได้แช่งแต่ว่ามอบเพราะว่าซาตานก็ทำงานของมันอยู่แล้วการเชื่อที่ไม่กลับใจทำให้บาปยังทำงานและทำงานแบบมีตัวเร่ง เพราะมันจะรีบเยาะเย้ยมันจะรีบที่จะทำให้คนเหล่านั้นกลายเป็นเครื่องมือที่จะทำลายงานของพระเจ้าแต่อย่าลืมนะครับว่าไม่มีใครชนะพระเจ้าได้เพราะฉะนั้นพระเจ้าเสด็จมาหาเราด้วยความรักแต่การไม่กลับใจจะต้องเผชิญกับการพิพากษา จงชำระเชื้อเก่าในข้อที่เจ็ดจงชำระเชื้อเก่า ข้อที่หกบอกว่าการที่พวกท่านโอ้อวดนั้นไม่ใช่สิ่งดีเลยคำว่าโอ้อวดก็คือยังไม่เป็นทุกข์เป็นร้อนยังไม่สำนึกที่จะกลับใจหรือยังเห็นด้วยมันเป็นความโอ้อวดมันเป็นความเย่อหยิ่งท่านรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าเชื้อขนมเพียงนิดเดียวย่อมทำให้แป้งดิบฟูขึ้นทั้งก้อนตอนนี้กำลังพาพี่น้องศึกษาพระคำของพระเจ้ากำลังแบ่งปันพระคำของพระเจ้า ไม่ได้หมายถึงว่าใครเป็นอะไรมีอะไรแต่ถ้าใครเป็นอะไรมีอะไรตามพระคัมภีร์ให้พระคัมภีร์ชำระเรา แค่นั้น เชื้อเพียงนิดเดียวย่อมทำให้แป้งดิบฟูขึ้นทั้งก้อนเราได้เห็นเชื้อโควิดเราได้เห็นเชื้อโรคเชื้อไข้หวัดเชื้ออะไรสารพัดที่มีอยู่ นิดเดียวมันทำให้ลามเลยบาปนิดเดียวมันทำให้ลามไปสู่ชีวิตฝ่ายวิญญาณทั้งหมดมันไปสู่ทั้งคริสตจักรมันไปสู่ทั้งอาณาจักรข้อเจ็ดบอกว่าจงชำระเชื้อเก่าเสียก็คือให้เรากำจัดเชื้อเก่า ชีวิตเก่าการกลับใจคือการกำจัดเชื้อเก่าการพึ่งพาพระเจ้าคือการกำจัดเชื้อเก่าเพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นแป้งดิบก้อนใหม่ การเป็นคริสเตียนคือการกลับใจใหม่บังเกิดใหม่ เป็นการกลับมาพึ่งพาพระเจ้าเป็นการกลับมายอมให้พระเจ้าที่จะสร้างและเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราดังเช่นที่ท่านเป็นพวกไร้เชื้อไร้บาปกลับใจเพราะพระคริสต์ทรงเป็นปัสกาของเราถูกถวายบูชาแล้ว พระเยซูก็ตายแล้วเพื่อกำจัดบาปให้เราพระองค์ทำสำเร็จแล้วพระองค์สละพระองค์แล้วเราจึงต้องกลับใจให้ได้โดยฤทธิเดชเดียวกันเพราะฉะนั้นให้เราถือปัสกานั้นเราจึงจะต้องกลับใจมาหาพระเจ้าและการเป็นคริสเตียนคือการกลับใจมาหาพระเจ้าเป็นการทิ้งบาปทิ้งนิสัยความบาปของเราไม่ใช่ด้วยเชื้อเก่าซึ่งเป็นเชื้อของความชั่วและความเลว แต่ด้วยขนมปังที่ไม่มีเชื้อคือความจริงใจและสัจจะ เราจะต้องมีความจริงใจ พระคัมภีร์สอนเราว่าเมื่อเราเข้ามาในคริสตจักรนั้นเราเป็นครอบครัวเราเป็นพี่น้องกันคนที่อาวุโสก็นับถือว่าเป็นเหมือนบิดาเป็นเหมือนคุณตาคุณปู่เป็นเหมือนพี่ผู้หญิงก็เหมือนกันเราไม่ควรที่จะดำเนินชีวิตด้วยการเต็มไปด้วยกิเลสตัณหาและความบาปชั่ว มันเป็นสิ่งที่มารซาตานคอยเล่นงานเราไม่ได้เพียงแต่มองว่าเป็นกฎเป็นข้อห้ามแต่เราต้องคิดถึงจุดประสงค์เป้าหมายด้วยว่าทำไมพระเจ้าให้เรากลับใจเพื่อกำจัดเชื้อที่จะทำลายชีวิตของคนนั้นเป็นเหตุให้โลกถูกทำลาย แต่พระเจ้ามาเพื่อช่วยเราให้รอดเราจึงต้องกลับใจตอบสนองต่อพระเจ้าพึ่งพาพระองค์ข้าพเจ้าเขียนจดหมายในข้อที่เก้าข้าพเจ้าเขียนจดหมายบอกพวกท่านแล้วว่าอย่าคบพวกที่ล่วงประเวณี แต่ไม่ใช่ห้ามคบคนที่อยู่ในโลกนี้ที่เป็นคนล่วงประเวณีคนโลภคนฉ้อโกงหรือคนไหว้รูปเคารพถ้าห้ามอย่างนั้นพวกท่านจะต้องออกไปจากโลกนี้แต่บัดนี้ข้อสิบเอ็ดข้าพเจ้ากำลังเขียนบอกพวกท่านว่าจงอย่าคบคนที่ได้ชื่อว่าได้ชื่อว่าเป็นพี่น้องแล้วได้ชื่อว่าเป็นคริสเตียนได้ชื่อว่าเชื่อพระเจ้าแล้วแต่ยังล่วงประเวณีโลภล่วงประเวณีคือมองหาผู้หญิงก็มองหาผู้ชายผู้ชายก็มองหาผู้หญิงเกิดขึ้นกับคนทุกเพศทุกวัยอย่าคิดว่าจะเกิดขึ้นแต่กับวัยรุ่นวัยร้อนวัยเจริญพันธุ์บางทีคนที่ผ่านการแต่งงานมาหย่าร้างมาเป็นม่ายมาจนอายุมากแล้วควรจะเป็นผู้ที่น่านับถือแล้ว แต่ก็ยังดำเนินชีวิตไม่น่านับถือเรากำลังทำลายตัวเองและกำลังทำลายงานของพระเจ้าและกำลังทำให้มารซาตานที่ชักใยอยู่เบื้องหลังเนี่ยคอยที่จะซ้ำเติมคอยที่จะลักฆ่าทำลาย เราก็ยังไม่รอดอยู่ดีหลายคนเป็นคนที่โลภอยู่ข้างนอกก็โลภอยู่ในชีวิตเก่าก็โลภพอมาเชื่อพระเจ้าก็ยังโลภอยู่ไหว้รูปเคารพก็ยังไม่ทิ้งชอบกล่าวร้ายชอบกล่าวร้ายเป็นคนขี้เมาเป็นคนฉ้อโกงแม้จะกินด้วยก็อย่าเลยนี่คือท่าทีที่พระเจ้ากำลังบอกว่าเราจะต้องสะอิดสะเอียนต่อความบาปที่ไม่กลับใจสำหรับคนที่ข้างนอกนั้นเราจะต้องประกาศเพื่อให้เขากลับใจประกาศกับคนทุกคนที่เป็นคนผิดคนบาปจะชั่วจะเลวจะอะไรต่างๆแต่เมื่อเรากลับใจมาเชื่อพระเจ้าแล้วเราต้องทิ้งสิ่งเหล่านั้นทิ้งเชื้อเก่าเพื่อเราจะเป็นแป้งดิบก้อนใหม่ที่ไร้เชื้อเราต้องพึ่งพาพระเจ้าที่จะเสริมกำลังที่จะให้กำลังกับเราที่จะต่อสู้กับบาปเหล่านี้เพื่อเราจะกลับใจเพื่อเราจะมีชีวิตใหม่เพื่อเราจะไม่เป็นคนล่วงประเวณีไม่เป็นคนโลภไม่เป็นคนไหว้รูปเคารพไม่เป็นคนชอบกล่าวร้ายไม่เป็นคนขี้เมาไม่เป็นคนฉ้อโกงขอพระเจ้าช่วยเราพี่น้องในเรื่องนี้ข้อสิบสองไม่ใช่หน้าที่ของข้าพเจ้าที่จะไปพิพากษาคนภายนอกแต่ท่านต้องพิพากษาคนภายในคณะไม่ใช่หรือ ส่วนคนภายนอกนั้นพระเจ้าจะทรงพิพากษาจงกำจัดคนชั่วออกจากพวกท่านเสียเถิด การกำจัดคนชั่วออกจากพวกท่านคือเราต้องกำจัดบาปออกจากตัวเราเราต้องกลับใจให้ได้และถ้าคนที่ได้ชื่อว่าเป็นคริสเตียนหรือใช้ความเป็นคริสเตียนเพื่อจะทำบาปต่อคริสตจักรก็มีวินัยแต่เนื่องจากคริสตจักรให้โอกาสกับคนการให้โอกาสการที่เขายังไม่จัดการก็คือให้โอกาสก็มีอยู่หลายวิธีที่เราจะจัดการกับความบาปแต่พระเจ้าปรารถนาให้เราที่ทำบาปให้กลับใจใหม่เพื่อประโยชน์และพระพรเพื่อเกียรติและศักดิ์ศรีท่านจะรอดและท่านจะได้ถวายศักดิ์ศรีแด่พระเจ้าเราจะเชี่ยวชาญในการดีทึ่มในการชั่ว เพื่อให้มารซาตานตกจากฟ้าและยับเยินอยู่ใต้เท้าของเราเราไม่ควรจะดำเนินชีวิตในคริสตจักรโดยการที่เราทำผิดทำบาปผู้หญิงบางคนก็หาสามีผู้ชายบางคนก็หาภรรยาบางคนที่ผู้ชายที่ยังไม่เชื่อพระเจ้ามาหาเราก็ให้เขานอนด้วยผู้หญิงที่ไม่เชื่อพระเจ้ามาหาก็ให้เขานอนด้วยแล้วก็บอกว่าต้องไปเชื่อพระเจ้าด้วยกันและคนนั้นก็เลยอยากจะได้เขาก็เลยต้องมาเชื่อทำไมเราไม่ทำให้สิ่งที่ถูกต้องก่อนให้เขากลับใจมาเชื่อพระเจ้าก่อนที่จะไปนอนด้วยกันเพราะการล่วงประเวณีคือการทำบาปให้กับร่างกายของตัวเองขอพระเจ้าให้คริสตจักรมีศักดิ์ศรีหน่อยการเป็นคริสเตียนมีศักดิ์ศรีหน่อยพี่น้องให้มันแตกต่างไปจากโลกหน่อยให้สมกับที่เราจะไปสวรรค์หน่อยให้สมกับคริสตจักรที่จะต้องเป็นต้นแบบเป็นแบบอย่างที่จะช่วยคนให้รอดหน่อยให้คริสตจักรและการเป็นคริสเตียนที่สมควรที่ผีจะอยู่ใต้ตีนเราหน่อยนี่คือพระวจนะที่เราเรียนด้วยกันในหนึ่งโครินธ์บทที่ห้าและเราจะทำสิ่งเหล่านี้ได้ชนะสิ่งเหล่านี้ได้และมีศักดิ์ศรีได้ เราต้องสัมพันธ์กับพระเจ้าเชื่อพระเจ้าจริงๆนับถือพระเจ้าจริงๆเคารพพระเจ้าจริงๆและพึ่งพาพระเจ้าโดยการที่เราทำไมต้องเต็มใจอธิษฐานนมัสการหลายคนให้เวลากับโลกนี้ทุ่มเทมากมายแต่พอเวลาที่เราจะอธิษฐานจะมาโบสถ์เราทำไม่ได้อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่บ่งบอกว่าการเป็นคริสเตียนของเรานั้นเกี่ยวข้องกับศักดิ์ศรีอันนี้ไม่ได้พูดถึงกฎแต่กำลังพูดถึงความเป็นและความตายศักดิ์ศรีที่เราจะรับพระพรหรือมารซาตานยังมาเก็บส่วยในชีวิตของเราปล้นลักฆ่าทำลายอยู่เสมอ ขอพระเจ้าช่วยเราที่จะเข้าใจในทุกๆด้านแต่เราจะทำได้โดยพึ่งพระองค์ถ่อมใจในพระเจ้าเชื่อพระเจ้าจริงๆมานมัสการพระเจ้าจริงๆอธิษฐานจริงๆ ให้ความสำคัญกับพระเจ้าจริงๆข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ขอเมตตาต่อคริสตจักรขอเมตตาต่อข้าพระองค์ทั้งหลายที่ดำเนินชีวิตทุกวันเวลาขอพระเจ้าเมตตาเราทั้งหลายเพราะเราทุกคนก็ต้องต่อสู้กับชีวิตเก่าเพื่อจะมีชีวิตใหม่พึ่งพาพระองค์เพื่อเราจะสามารถรอดเพื่อพระองค์จะทรงโปรดให้ความรอดอันสมบูรณ์นั้นเข้ามาชำระยกโทษบาปผิดเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา ให้เรามีชีวิตใหม่ถูกสร้างใหม่ให้สิ่งสารพัดที่เก่าๆล่วงไปให้ชีวิตของเราเป็นที่ถวายสรรเสริญมีเกียรติมีศักดิ์ศรีของพระองค์ขอพระเจ้าชำระคริสตจักรชำระผู้เชื่อทุกคนขอเมตตาต่อผู้คนที่อยู่ในโลกนี้ที่เต็มไปด้วยความผิดความบาปเพื่อเขาเพื่อเราประกาศเพื่อเขาจะรอดได้แต่เมื่อเราแต่ละคนรอดแล้วเพื่อเราจะมีชีวิตใหม่เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าอย่าให้เราดำเนินชีวิตในความบาปต่อไปแม้จะเชื่อพระเจ้ามาเป็นปีหลายปีแต่ยังไม่ทิ้งยังไม่กลับใจหลายคนเคยชนะเคยกลับใจแล้วแต่เมื่อเราไม่รักษาชีวิตที่ยำเกรงหรือให้ความสำคัญกับชีวิตติดสนิทกับพระองค์ความสำคัญกับความสัมพันธ์กับพระเจ้าทำให้หลายคนกลับไปสู่ชีวิตเก่าแต่พระองค์ได้ทรงตรัสแก่เราทั้งหลายว่าผู้ที่ใดอยู่ในพระคริสต์คนนั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทางนั้นและพระวิญญาณของพระเจ้าเป็นพระวิญญาณที่สร้างเราขึ้นมาใหม่พระองค์ช่วยเราจากความตายมาสู่ชีวิตจากความมืดมาสู่ความสว่างจากสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ทำให้เป็นไปได้พระองค์ชำระเราได้สร้างชีวิตใหม่ให้กับเราได้ขอชำระคริสตจักรขอชำระพี่น้องที่ยังดำเนินชีวิตในความบาปไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนึ่งเรื่องใดด้านหนึ่งด้านใดเชื้อเพียงนิดเดียวมันจะทำลายชีวิตทั้งหมดขอพระเจ้าชำระเราทั้งหลายให้กลับใจจากความบาปผิดทั้งจากการล่วงประเวณีจากการโลภการไหว้รูปเคารพการกล่าวร้ายการชอบกล่าวร้ายการเป็นคนขี้เมาและเป็นคนฉ้อโกงขอพระเจ้าชำระคริสตจักรเพื่อเราทั้งหลายจะแตกต่างไปจากโลกเพื่อจะยืนยันเพื่อแตกต่างเพื่อทำให้เห็นได้ว่าสวรรค์และนรกนั้นแตกต่างกันมืดและสว่างนั้นแตกต่างกันการเป็นผู้เชื่อและผู้ไม่เชื่อนั้นแตกต่างกันการเป็นผู้ที่กลับใจและไม่กลับใจนั้นแตกต่างกัน ขอให้เราดำเนินชีวิตที่ให้พระองค์ได้รับเกียรติและทำให้เรามีศักดิ์ศรีในพระองค์เพื่อมารซาตานจะไม่มีที่เกาะไม่มีช่องว่างช่องโหว่ที่จะลักฆ่าทำลายและพระองค์จะทำให้มันตกจากฟ้าเหมือนฟ้าแลบและยับเยินอยู่ใต้เท้าของเราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้สำแดงสิ่งเหล่านี้เรากล่าวเรื่องนี้ให้กับคนฝ่ายวิญญาณให้กับคนที่ต้องการกลับใจและทำให้พูดกับคนที่เป็นผู้ใหญ่ขอพระเจ้าเมตตาต่อเราทั้งหลายที่เราทั้งหลายจะสามารถพึ่งพาพระองค์เพราะใกล้เวลาที่พระเยซูจะเสด็จมาใกล้เวลาที่เราจะไปอยู่กับพระเจ้าถ้าความรอดของเราไม่ชัดเจนเราจะไม่สามารถเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ได้เราจะไม่สามารถพ้นจากเงื้อมมือของมารร้ายได้เราจะไม่มีศักดิ์ศรีแต่วันนี้พระองค์ประทานให้เรามีศักดิ์ศรีในพระองค์เพื่อเราจะพ้นจากมารร้ายเพื่อเราทั้งหลายจะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพื่อเราจะทำให้มารซาตานตกจากฟ้าเหมือนฟ้าแลบเพราะพระเยซูเสด็จมาในยุคสมัยของเราเพื่อกำจัดบาปให้หมดสิ้นไปเพื่อช่วยคนให้รอดได้ทุกคนข้าแต่พระเจ้าขอชำระคริสตจักรขอทรงเมตตาให้เรามีหลักในการดำเนินชีวิตที่จะกลับใจที่จะพึ่งพาพระองค์ที่เราจะให้ความสำคัญกับการมานมัสการพระเจ้ากับการที่เราทั้งหลายติดสนิทกับพระองค์ให้ความสำคัญกับพระเจ้าอย่างที่พระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นองค์เจ้าชีวิตเป็นพระผู้ช่วยให้รอดเป็นผู้ที่เสียสละทุกอย่างเพื่อเราจะรอดวันนี้ขอให้เราตอบสนองความรอดด้วยศักดิ์ศรีของพระเจ้าด้วยความยำเกรงในพระองค์ด้วยการสัมพันธ์กับพระองค์ขอพระองค์เมตตาให้เราสามารถชนะบาปที่มากมายดกดื่นในชีวิตเก่าของเราและมันพยายามวนเวียนอยู่รอบๆมันพยายามที่จะปลุกขึ้นมาในขณะที่พระองค์ได้ทรงทำลายมันแล้วขอพระเจ้าเราทั้งหลายพึ่งพาพระองค์เพื่อจะกำจัดบาปเหล่านี้ให้หมดสิ้นไป พระบิดาของข้าพระองค์พระเจ้าของข้าพระองค์ขอช่วยข้าพระองค์ช่วยพี่น้องชายหญิงเพราะเราแต่ละคนก็มีเรื่องต่างๆที่เป็นบาปและจุดอ่อนต่างๆแต่พระองค์ประทานให้เรามีชัยชนะเหลือล้นเมื่อเราถ่อมใจกลับใจและพึ่งพาพระองค์ให้เราถูกตรึงไว้กับพระองค์เพื่อเราจะตายและถูกฝังไว้กับพระองค์ในชีวิตเก่าและขอให้เราทั้งหลายพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อเราจะมีชัยชนะอย่างที่พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายและดำเนินชีวิตในชัยชนะนั้นโดยฤทธิเดชดำเนินชีวิตโดยฤทธิเดชจึงทำให้เรามีชัยชนะขอให้ความเชื่อขอให้คริสตจักรทุกที่ทุกแห่งขอให้คริสเตียนทุกคนทั้งเชื่อเก่าและเชื่อใหม่โดยเฉพาะคนที่เชื่อเก่าเพื่อเราทั้งหลายจะสามารถดำเนินชีวิตให้เป็นแบบอย่างขอเมตตาต่อผู้คนไม่จะเป็นเด็กวัยรุ่นหนุ่มสาวเยาวชนคนเฒ่าคนแก่ขอพระเจ้าเมตตาให้เราดำเนินชีวิตสมกับที่เราเป็นธรรมิกชนในสิ่งที่ผ่านมาแล้วขอพระองค์เมตตาให้การกลับใจเกิดขึ้นในเช้าวันนี้เพื่อเราทั้งหลายจะตั้งใจใหม่ทำลายป้อมความคิดเหตุผลจอมปลอมการงานเนื้อหนังสารพัดที่ตกขอบไปอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้หลายคนประชดชีวิตมีใจแข็งกระด้างและตกบ่วงของมารร้ายแต่ขอเมตตาให้เรามีใจถ่อมและถ่อมลงต่อพระองค์สำนึกในพระคุณของพระเจ้าและเห็นแก่พระเมตตากรุณาของพระเจ้าที่เราจะได้รับความรอดจึงให้เราถวายตัวของเราเป็นเครื่องบูชาที่บริสุทธิ์และมีชีวิตบริสุทธิ์และมีชีวิต เพื่อเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าเพื่อเราจะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยมและพระองค์เตือนเราว่าอย่าประพฤติตามแบบอย่างคนในยุคนี้หรือคนที่ได้ถือว่าเป็นคนที่เรียกตัวเองเป็นคริสเตียนแต่ยังไม่ได้กลับใจและยังดำเนินชีวิตตามอย่างคนในยุคนี้เราจะไม่เอาคนเช่นนั้นมาเป็นแบบอย่างมาเป็นข้ออ้างเพื่อเราจะไม่โอ้อวดเพื่อเราจะไม่หยิ่งผยองคริสตจักรจะต้องนำคนให้กลับใจและให้โอกาสคนที่จะกลับใจแต่ถ้าเราไม่กลับใจเราก็จะเผชิญกับการพิพากษาอย่างแน่นอนขอพระเจ้าชำระทุกคนมอบทุกคนที่ยังไม่กลับใจให้กับซาตานที่จะทำลายเนื้อหนังเพื่อจิตวิญญาณจะรอดได้แต่พระเจ้าปรารถนาให้เราถ่อมใจและกลับใจวันนี้เพื่อเราจะมีศักดิ์ศรีและใช้ชีวิตของเราไม่ให้มารซาตานเยาะเย้ยแต่เราทั้งหลายจะเยาะเย้ยมารซาตานโดยการที่เราทั้งหลายไม่เป็นเครื่องมือของมันและบาปและเหล็กในที่มันเกาะกุมอยู่พระองค์จะทรงทำลายให้หมดสิ้นไปหมดฤทธิ์หมดอำนาจอำนาจแห่งความตายพระองค์ได้ทรงกำจัดทั้งหมดแล้วขอพระเจ้าสวมสิ่งเหล่านี้โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้ท่าทีของเราถูกต้องและถ่อมใจสำนึกและกลับใจไม่ใช่แข็งกระด้างหรือประชดหรือด้วยความโกรธด้วยความโมโหหรือขุ่นขุ่นเคืองเยาะเย้ยกล่าวโทษกล่าวร้ายซึ่งจะทำให้เราหนักไปกว่าเดิมแต่ในเวลานี้ที่เราทั้งหลายใช้เวลาร่วมกันขอพระเจ้าเมตตาพระวจนะชำระชีวิตของเราให้ท่าทีของเราพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราในการกลับใจถ่อมใจขอพระเจ้าทรงอวยพรและทรงนำเราอวยพรเราในการดำเนินชีวิตชำระชีวิตของเราในเวลานี้และอวยพรเราในการดำเนินชีวิตตลอดเวลาที่เรียกว่าวันนี้ในทุกด้านในทุกชีวิตอวยพรชีวิตอวยพรสุขภาพอวยพรครอบครัวอวยพรส่วนตัวอวยพรส่วนตัวอวยพรครอบครัวอวยพรการดำเนินชีวิตของเราในการงานในการปฏิบัติในบทบาทหน้าที่ของเรา อวยพรทุกเวลานาทีของเราในการดำเนินชีวิตอวยพรทุกคริสตจักรอวยพรทุกคนมอบทุกคนไว้กับพระองค์มอบซึ่งกันและกันไว้กับพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์เอเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับพระเจ้าอวยพรครับ